โอ้ยยังไงที่นี่
โอ้ยมาเฮ็ดบานครับดอกแรก
เห็ดปวกไง
ปวกตาบครับปวกตาบ
เอายาย
ยัง
โอ้ข่อยตื่นปากเจ้าแดงครึ่งๆโอ้ยนี่ดอกหนึ่งมา
อืม บ้านเมืองเลย
เอามาคนละดอกกับยายมาคนละดอกนี่คนละดอก
ตั้งลุย
คือ ขี้คือได้เลยคือ
แม่มัน
นั่น โอ้เอายายเพิ่นบอกเห็ดปวกยายเร็วๆ
เป็นหมู่เลยมัน
โอ้ย
แนมมามันเห็นเนาะ นั่นแนมมาเห็นสี่เนาะเพราะนั่นเพื่องใหม่ๆมึงเนาะ
โอ้ยตัวหมูไว้เห็ดปวกก่อนนะ
นั่นน่ะเฮ็ดปวกแดง
ไปมาเบิ่งเห็ดละโงกกันนะโอ้ย
สูงๆคือเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีช่วงตี 4ตี 5ครับพี่น้องนี่ นำเลยพี่น้องแต่เช้า
พี่น้องสวัสดีสวัสดีมาหอดมาหอดถ้าเดี๋ยว
ไฟเฮาก็เป็นจังซั่น
โอ้ไฟเฮาสิหมดติ มันมีข้าวหมากไงสถานฟ้าครับมื้อนี้
มาหลายตัว
มาหลาย
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
ที่รักผ่านกาครับ
มาหยังก็
เพราะยังเดี๋ยวเปิดดากให้ทุกข่อย
โอ้ ยังไงที่นี่
โอ้ย
เห็ดปวกไง
ดอกแรก ปวกตาบครับปวกตาบ
เห็ดปวกตาบ นี่ครับที่นี่มาครับ ทีมงานไงลาอากาศครับพี่น้อง
ทีมงานจะโสไหม
ทีมงานยาโสครับโอ้เห็ดปวกเห็ดผู้บูอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้หาเจ็บเห็ดเจ็บหาวครับ ออกมาแต่พู้ยแต่ตี 2พี่น้องไอ้มาฮอดพี่ตี 4พอดีสิตี 5แล้วพี่น้อง
สิตี 5แล้วตี
แม่น เตรียมอุปกรณ์ครับ
แจ้งโตกัน
บ่ได้เอามาแม่เนาะ
เอาหยัง
ไม่หยัง
จักแล้วเตรียมเพิ่น
เตรียม
เตรียมเพิ่น
ไม่หันละ
ยางน้ำคนผู้ใดมีไฟก็ยางน้ำคนผู้นั้น
เอาไปเก็บว่าแต่ใส่อีกนี่
อันเนี้ย
ลงเข่งอ่ะโอ้ย
ลงเข่ง นี่เห็ดนี่ไรเห็ดหนางว่า
เห็ดหนังงัว
เฮ็ดหนังว่าเม็ดคักบ่ดอก
โอ้ย
หลายโพดเอาไปเฮ็ดปวกซื้อ
ไปเต็มเลย
เดี๋ยวเฮ็ดปวก หมอข้าวมันหูจังอ่อน เพิ่นกินกาแฟแต่เขาเกี่ยวหมาก
ไม่ไงข้าวหมากไงตัวตอน
สมซื่ออีหลี
กินไป กิน
มันห่อเงินแบ่งบ่แม่นเนี่ย
ว่า
เพิ่นกินกาแฟเจ้าของเกี่ยวหมาก
เอาแล้วญาติกันแล้ว
เอาแล้วบัดนี้ ยายหูกับยายขายายตา
กินใบไม้หมดจังก็แม่งบ่งพี่น้องเอ้ย
หูกับตา
ว่าสิมาหยาด
ยายตาบอดกับหูหนวกกับพี่น้องมานำกันนี่
ขากับคักขากัน
จ้า
จ้า
เฮียเฮีย
เกี่ยวหมาก
ข้าแต่ว่าดีจ้าบ่เบิ่งบ่ได้กินดอก ปิดฝาบ่แน่น
เอามา
เออ
โดดเบิ่งคนขายน้ำ
ญาติหัวหมากหัวหมากกันแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มันไฟมันเบิดก่อนนะ
นี่เขาสองเขาเนี่ย
มา
โอ้ย
เอาหางกลัว
บอกว่าน้ำเฮียแล้วจะว่าหมดกระตาแล้วพุ่น
ไปแล้วบ่หูจัก
น้ำเฮีย
เอ้ยแต่ว่าหูหนวกอีหลีเนาะหมดแล้วน้ำ
โอ้ โหมันจะเหี่ยวกัน
มาให้ก็หมัก
เออ
นี่แต่เสียงที่
ไอ้กับน้องญาติกันพี่น้อง
เอา
อ๋อฮะเพราะอะไรฮะองค์ประกอบ
พุ่น เบ้อ จัง พุ่นห่อหมากไง
ไปแล้วฮะข้าหมากเลย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ห้นแล้วเขาโคกว่าได้พี่น้อง
ไฟก็บ่มี
ไฟกับบ่มีเอาละสองใหญ่ปั่นเข้ามากัน มิดอิงติ่ง
ไฟก็บ่มีไฟจังได๋
เด้อ เดี๋ยวถาผู้นำทางเกินว่าแม่ทิน ถาผู้นำทางครับพี่น้องไปเขาโค้งกันครับ
เอาดีเลยครับไปหาเลยครับนี่
ไปผู้นำทางออกก่อน
กูเห็นแต่มันก็สิเดือดหมดทุก
พี่น้องเขาโค้งน้ำกันครับบุญนี้ ใส่เห็ดอยู่ใส่
ย้ายคนทางกัน
โอ้เพี่ย โอ้ขี้คือกินหมดแล้วพี่น้องเห็ดนี่ นี่ขี้คือกินแล้วนี่ เอาดอกไหม จักว่ะ ไปเข้าไปน้ำกันครับพี่น้อง
ไปมันกดกันไปดิ
ใบไม้ ไป
คนนี้ละเพิ่นนะ
นี่ดิเห็ดยัง
เนี่ย เห็นบ่
ไปเข้าไปเรื่อย
ๆเรื่อยบ่ได้แล้วก็ต้องนับคนแล้ว
เอ้าเสียมโดน
ๆโอ้ย ต้มนี่ก็เอาเนาะเอาหายก็ลูกนุ่งย่วงไปนี่พี่น้องเลย
ไปทางนี้ละ
ค่อยก็ออก
เออ นี่นี่เอาเลยเอา
เฮ็ดดินโอ้
เห็ด
เฮ็ดดินหน่อยจ้ะไอ้
เออ เออ นั่นเดี๋ยวใช่ดอกนึง นี่นี่เมียนบ่นี่เมียนบ่นี่ เฮ็ดหยังเฮ้ยเฮ็ดตายเบี้ยเฮ็ดตายเบี้ยยาย พูด
โอ้ยงามเลยสิแกงเนาะพี่น้อง
มาพี่น้องมาน้ำกลนกันมา
มาปนมา มาจำฉัน
พี่น้องมา
คนที่บ้านเฮามันก็
เอาไปจ้าได้นะเอายาย
ยัง
โอ้โอ้ตีโอ้ข่อยตื่นปากเจ้าแดงครึ่งๆอยู่ โอ้ย
โอ้ยเจ้ามึงสิมาแง่งไปหนากูเฮ็ดอีหยัง
หันก็ขึ้นมาปากแดงใจวายข่อยก็ตกใจหมดเลย
คนกำลังเที่ยวมาก
แดงแดงตัว ไอ้เก็บ
ฮะ
แดงแดงเป็นคูนเขาวงเอาให้
มาน้ำกดข่อยมา
เขาวงโซ่กูจ้องมากโอ้จ้องกูคูนกับคู่ขามึงมึงก็บ่มาสักเทื่อ
คือเป็นคน
กูบ่เห็นมึง
ฮะ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
มันเฮ็ดเอาเหรอ
แม่นเห็ดโหนเห็ดดิน
เฮ็ดดิน เอาเลย
อ่ะ
ยกขึ้นยายเสียมมาโผหัวไปเลย
เออเอา นั่นนี่ผู้เฒ่าวันมีไฟครับพี่น้องยากละยางก็คนกัน ปันลูกหนูย่องผู้หนึ่งเบรกตามกันนี่เห็ดแดงดอกหนึ่งย่าย
ก็บ่ฮู้ว่า
เฮ้ย
นั่นเพียกันเอานั่น
สิมาจังซี่
ไม่ใส่
เห็ดแดงนั่นไหม
โอ้
เออนั่นละสวบโป่งกันเอาว่าสองคนนี่ เออนั่นละเห็ดแดงเลย
คือเท่าแต่เท่า
เท่าบ่เอาทีมกัน
เท่า เดี๋ยวก็เดี๋ยว
มา
มา
เห็นหูว่าย่ายนั่น
ไปบอดไป
เออไปบอดมา
ไปบอดไปเอิ้นกัน
เออหูหนวกเอิ้นบอดพี่น้องเอ้ย
บอดบอด
อุ้ยนี่ดอกหนึ่งมา
เฮ็ดจัง
เห็นบ่ตาบอด
โอ้ให้เพิ่งได้
เออมาเอานี่
โอ้ยทำมางามแท้
เอา
บ้านเมืองเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยพูดน่ะ
นี่กันแล้ว โอ้
โอ้ยงามงามงาม
เออเอาไม่ได้สวบโป่งกันเอาสิบัดนี้
ไป
ไปรอมันอีกบัดนี้
งามงามงามขาวเดี๋ยวออก
โอ้มีแต่เห็นมันปูพี่น้องเลย
ไปงามกว่าก้อนเนี่ยยะเทียบ
เนี่ย
โอ้ก้อนน้ำกลนไปนำกันนี่ล่ะ
เออไปทำกันนี่ล่ะไป ย่านเสียมโผหัว เสียมได้ขีดโผหัว
เออ มา เออพี่น้องครับ
งาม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 
เอาเลยสองดอก
สองดอกเน้นๆเลย
เอาลงไป จุดโอ้ไม่หอด
ปวดว้าวเจ้าของเห็ด
ปวน
มึงได้เพียง
เอ้ยอย่าไปใบ โอ้เห็ดไข่สองดอกเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไป เอาคนได้เห็ดไข่ โอ้ลบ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 โอ้
อืม
ลมดอก
เบ้อไปเลาะเบิ่งต่อที่นี่ดอกหนึ่ง
เฮ็ดจัง
เห็ดแดงเท่าวะ
เฒ่าบ่บายเบิ่งก็
เท่าวะ
เฒ่าก็เอาตัวแต่ของก็เฒ่า
เออเอา
เขาว่าเฒ่าเดี๋ยวพอเห็ดเขาว่าคือแก่แต่
ไป เออ มาเรื่อยๆใส่
เออปวกฟันดอกนี่โอ้ย
โอ้เห็ดปวกไว้ห้างนั้น
มัวไม่ใช่ล่ะ
เอามาคนละดอกกับยายมาคนละดอก
ก็ตั้งลุยดอกนี่เนี่ย
เออ
ไป
ปวกฟันเนี่ย
นี่คนละดอก
ยังว่า
คือ
โอ
นั่นเอายายย้อนละดอกนั่น
บ่ได้เสียเอาดอกเดียวนี่
เอาปุ๋ย
เจิด
ก็ได้
ขี้คือได้นั่นเจิดนั่น
ตัวแม่มันก็มี ดอกงามค่ะ
เออ
บาทด้วย
ป้าปุ้ย
ใส่
บาท
เอาทางนั้นจี
ไปบ่ค่ะ
มา
มีดอกเดียว
ตามแกงพี่น้องเอ้ย
ป้าปุ้ย
ใส่
ปวกฟันดอกนึง
มาเห็นหง
อยู่จังไดดอกเดียวผมมา
น้อง
ใส่แล้ว ทางใดดิน โอ้ผลคนจบๆอยู่ติ
เนี่ย
เออ
อ้นตัว
พี่น้องยามขึ้นครับพี่น้องตามแกงครับ
บ่เห็นแต่แล้วมันสีดอกมันแห้งสีคือใบไม้แห้ง
ใส่
นี
โอ้เนี่ย
่
โอ้มันคือเจ้าของครับแต่
พี่น้อง เอา
อ๋อ
ก็จะของ
มึงนี่ดีรวดตาดอกคือใบไม้
นี่
อาการหูหนวกกับตาบอดโอ้ของน้ำไป
บอก
ไปเรื่อยๆซ้ำแกง
โอ้ยแต่ก็เก้าเที่ยว
ซ้ำแกงซ้ำแกง
เครื่องนี้ก็ขยายออกมา
ทนละ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องซ้ำแกงครับ
ก็มีเหรอ
นี่ เอ้ยเอาเลยยาย จบนาน โอ้
สวยสวยสวย
ไปกันเอามา ซ้ำแกงพี่น้องเลยตอนเอาผู้เฒ่า นี่เห็ดแดงเห็ดแดงง่าย จุด นั่นโอ้ฟันแห้งเลยโอ้ขาดเครื่องเลยพี่น้อง
โอ้ย่านฮะเดี๋ยวมีอย่างรุนแรง
โอ้จันทีคือ ไป
ก็เห็นหอม
จักตาบอดนี่ไม่เห็นหูขนาดว่ามีไฟนั่น ไป
โอ้ดอกนึงก็เอากันด้วย
โอ้โอ้คนไปไป คุณ พูดสองดอกก็ย้ายไปเอาคุณดอกหนึ่ง เออ พี่ดอกหนึ่งพี่
เดี๋ยวเห็นดอกคุณเด้อ
โอ้ตาดีเถอะวะพี่ดอกโอ้สามดอกสี่ดอกเลยยาย
โอ้มันเป็นมือกันสิ
พี่ นี่ยายย้อนเอาดอกนี่ นี่ไม่ย้อนเอาดอกนี่ นี่ยายย้อนเอาดอกนี่ยายหูมาดอกนี่ พี่ยายหูมาดอกพี่ แม่นจึด พี่น้องแดงยังคืนมันจะถอนไฟ จึดเอา โอ้ จดลงไปโอ้ไฟดับแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ นี่กำลังเกิด นี่กำลังเกิดเห็นบ่นี่ ไข่เห็ดไข่เลยนี่ เออนั่นละ จด ไป
โอ้เสือดอกนึง
เออนั่นละไปเข้าไป เอาที่ถือให้ไปที่นี่ โอ้ ปลาลูกเป็นหน่อยพี่น้องเอ้ย มากองดากใส่กันกองคักซะนอกบ่นี่ ไป นั่นละ ในใจเอาไฟดับไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไป
เอาไก่แกงก็โดนอ่ะ
เอาแล้ว ไป โอ้เห็ดอันนั้นตัวเห็ดดิน แม่น เอา สองย่ายหุ่นหวยแล้วพี่น้องย่านแกงเพิ่นเห็นเริ่มเห็นเห็ดเนี่ยมันน่านแกงแล้วเพิ่นว่า ไปเรื่อยๆอ๋อไฟเป็นยังไงเนาะไฟนี่ก็เลย ไปรอเบิ่งเรื่อยๆย่ายหุ่นแล้วถือกระตาหุ่นแล้วผู้เฒ่าสองคนพี่น้องหูหนวกกับตาบอด แกงแล้วพี่น้องกำลังสีเริ่มแกงแล้ว ผู้เฒ่ากำลังใจหายแล้วพี่น้อง หาเห็ดบ่เต็มหน่วยตาแล้วว่า ตาบอดๆก็ใจหายแล้ว ดอกหนึ่ง พี่น้อง จึ๊บ ว้าว นี่ดอกหนึ่ง มาทางพี่อีก
เออปนว่ะ
ใส่ละพูด สองดอก สองดอกแล้วย่ายนี่ นี่เออนั่นละ จึ๊บ นี่ นี่เก็บเอา เก็บเอา ลงไปเห็ด ดอกหนึ่ง
เอาเงินถือ
เออ
กูมากวดน้ำก่อน
พี่ดอกหนึ่งยาย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เออเห็ดอะไรยายนั่นละ
นี่แองไปเบิ่งกันน่ะกูคือจังเหลียวเห็นแม่แม่
ใส่ โอ้ เออนั่นละโอ้ตัวตาดีเถอะวะ หูหนวกไหม ลงไปโอ้ยทำได้ป่นเลย
แต่ละหมู่เขาอ่ะ
พูดเอิญห้องเอิญอยู่มาเรื่อยๆใส่
นี่มันยังไง
เห็ดตัวนี้โอ้ตัวตาดีเถอะวะหูหนวกไหม โอ้ เอา
โอ้ยมาเป็นภาระลูกหลานเขาก็เด้อ
มา
บุญได้หลาย
มาเรื่อยๆ นี่มันก็หน้าตาดีๆ อ้าวยายยายคนพ่อเห็ดปวกยายเร็วๆคนพ่อเห็ดปวกฟันมาเร็วๆพักเด้อเดี๋ยวเราถ่ายเด้อ ยายมายายยาย มา มาไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปเลยพี่น้อง เห็นไหม มามาพี่น้องมา หลายดอกว่า ฮะ ทางไหนล่ะพี่น้องเอ้ย ไปทางพี่ครับ เห็นหงว่าใหญ่มากเลยนี่ สามดอกหนึ่ง
โอ้ยสุวัสดิ์เป็นหมู่เลยมันแนมมามันเห็นเนาะ นั่นแนมมาเห็นสีเนาะเพราะนั่นเพื่องใหม่ๆมั้งเนาะ
โอ้ยสามดอกหนึ่งเอา
สามดอกกับเป็นเห็ดดอก
แมน
แม่นบ่ล่ะ
พี่น้อง เอาเลยเอาให้พี่ จุด
โอ้
จุดสามดอกไปนะ
สามดอก
โอ้ เอา
หอมเห็ดอันออกมา
จุด
นั่น
นั่น เอา หมดไป
สามดอกพี่น้องเอ้ย
สะสมกันไป
สะสมแล้วหามูลอีกเจ้า
เอา
เจ้านี่แหละ
ตามเกียงเออตามเกียง
มันก็ออกหน่อยมันก็ยังหอมแต่ดอกมา
ย่าเสียมเห็ดปวกเออ เออนั่นแหละ จดนั่นละ
มุนหมดหรอ
โอ้ ฮะ
บ่ทันเอาดอกละเอา
ปา ดเห็ดปวกน้อย
มันบานก่อน
พุ่น กำลังเกิดเต็มอยู่ นี่แม่ยาย เพี่ย กำลังเกิด
โอ้แม่กำลังเกิดเอง
เอ้ยพุ่นแม่ยายแม่นหมดปาดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกน้อยเต็มอยู่ ศพลบอยู่ กำลังเกิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเกี่ยงเท่ากูก็มาเอาเด้อ
บู๊ยเฮาแกงผ้ากูกลับเมาเด้อพะนะ เป็นพ่อเขียวขาดละศพลบอยู่พุ่นเฮ้ยหลายคัก เห็ดปวกน้อยไหม เออ มันหองก็เกิดซ้ำเป็นเขียวขาดนี่ล่ะ พุ่นแม่ยายไหมเต็มอยู่พุ่น เพี้ย
ว้าหลาย
พี่แม่เพี้ย
มาเอาไปก็บ่มีแนวเอา
เพี้ยเต็มอยู่พุ่นนี่หองก็เกิดศพลบอยู่
พี่น้องมาเห็น
พุ่นจะเหยียบพุ่นพุ่นแม่นหมดพุ่น
เลยละพี่น้อง
เฮ้ย
บ่มีแนวเอา
พุ่นมันหองก็เกิด พุ่นไหม
เพียงบ่ปิ
โอ้พุ่น แล้วว่าแกงผ้ากูกลับมาเอาในเด้อพุ่นนะ
โอ้ย
พุ่นไหมหมู่หนึ่งพุ่นศพลบอยู่พุ่น
เจ็บมาเจ็บนับกัน พี่น้อง
พี่หมู่หนึ่ง
ไหนล่ะ
พุ่น
มาแม่นั่ง
ไปไปจังมาเอา ไป เออท่านได้แกล้ง ให้หัวผ้ากูมาเอาในเด้อพุ่นนะ กำลังแกล้งพี่น้องกำลังแกล้งใช่นะ โอ้ยพี่น้อง นี่เสร็จแล้ว
อันนี้แม่นเห็ดไข่บ่เนาะ
ใส่ แม่น เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่มีหมู่ติ
โอ้ยหาไหม ขี้คือกินแล้วพี่น้องเห็ดไข่ครับ
เห็ดไข่ ดอกนึงเท่าเหรอเท่าตายแล้ว
เออมันเป็นเสือซะ ตักลงไป
นี่ละได้
เอา
เพิ่ง
นี่ละ
ดอกนึง
มีดคู่กัน นี่จะเสียอีกเด้อบัด เสียอยู่โคกนี่แหละพี่น้อง
โคงนี่แหละมีดคู่นั่นคู่นั้นบักง่าย มีดบักง่ายเลย อ่ะ มันพ่อข่อยถือกินแม่ปุ๋ย
เอาเลาะเบิ่ง
เห็ดเพิงพี่น้อง จ้า เฮ้อ
อ๋อ
เฮ้อ เห็นบ่
จ้าบ่ฮู้ยินเนาะ
ซ้ำพ่อข่อยอัน หอมล่ะหอมเห็ดอันนี้ล่ะนี่สองดอก โอเซ่
ไป โอ้พี่น้องเอ้ย ไฟก็ติดๆดับๆอ่ะตาบอดๆมึงเลียวเห็นดีแต่โว้ย ได้หูหนวกมาทางใดล่ะ ปาเถอะ คือไว้แต่ว่าแจ้งเอาล่ะพี่น้องบัดนี้ เรื่องตาบอดเรื่องหูหนวกปล่อยได้แล้วบัดนี้ ไป ใจย่ามขึ้นบัดใส่หมวกบัดแจ้งมาแต่ว่าหมวกอยู่ไสบุบัดนี้ หมวกไปทางไหนบุ
มาที่แรกก็มีหมวกลายอยู่
นี่เด้ยายยาย ดอกหนึงนั่น
อันนี้มันห่อนเลย
เห็ดกอเห็ดขาว
ดิน
เห็ดดิน
มันกินหมดแล้วเหลือแต่ดอก
โอ้ยกินก็คือกินมาแล้ว
เห็ดพวก
ได้กันไปนี่ละ
ฟังนั่น โอ้ยสุดนั่น จักกันหลังจักมือดอก
เน่า
ว่าบ่มีผู้ใดวางมันต้องมันกำลังดอกต้นผู้
มันทางน้อย
ลงพนัดหลายพ้นแล้ว
หมูว่า
โอ้ยตัวหมูว่าเห็ดปวก
ว่าแดงโอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่แถมเห็ดมัน
โอ้ยว่ามันเห็ดปวกแดงเนาะนี่มา
เดี๋ยวไปแดงยี่คือกันสิ
ไปแดงจังเครื่องอยู่เว้ย เนี่ย นั่นน่ะเห็ดปวกแดงไง
เห็ดมันปู
เนี่ย
งงว่ามันเห็ดหมวกเห็ดปวกแดงอสมมาหอดก้อนหมูแล้วเก็บไปเห็ดมันปู
โอ้โห
ไปออกไปหารถทางไหนนี่ พี่น้องครับเห็ดปวกตาบดอกบักง่ายเพ้อเวอร์พี่น้องเลย
นะครับพี่น้องสิเอาแล้วมัน
จุด
โอ้
จุด ท่านหอนเงามันอยู่
โอ้โห
คุณ
โอ้โห
คุณเขาจะไปซื้อเลยโซ่ที
โอ้โห
ฟ้าเสียงหักเห็ดปวกไหม คุณ
หักบัว
จุด
บัวไหนเลยพี่น้องเอ้ย
จุด
สร้างใหม่ซะโอ้
จุด เสียมหากันเอาย้อนหักเห็ดปวก
โอ้
ไปหาคนจี
โอ้
โอ้มันมีหักมันก็ซับลงคักแต่ขี้คือกินหมดแล้ว
หักหล่อนหมดเลยพี่น้องเลย ดอกหน่อยนะ
ฮะ จบไปเรื่อยๆเห็ดทาน
เอาเห็ดทาน เห็ดไข่กองเหลือง
รอบแรกครับพี่น้อง พี่พาน้องครับใหญ่โคกด้วยพี่น้องเด้อ เห็ดไข่ กำลังทยอยออกมา
ดอกเก้าละดอกเก้าละไทยผู้หลาย
เตี๋ยจักแล้วถึงใบดูทั้งสนุกมันได้ดอกไม้มาก
ใบมันลงใส่เลยที่
ใส่
ปวดอ่ะ ได้ปนบ่บ่ปุ๋ย
ง่ายโคกง่ายโคกเฮา เจ้าก็บ่ขวดน้ำใส่อันนั้นนะยายมันก็ติงเฮ็ดมุนหมดตัว
เอาใส่เครื่อง
ใส่กระเป๋าแหม
ปานนี้สิเอาใส่อยู่
เอ้ยเอิ้นแล้วเอิ้นอีกพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดกอเพีย
ยิ้มเปื่อย
เออ พี่ สามดอกนั่นดอกหนึง
สามดอกคือใส่
โอ้ย คือว่าคนหูหนวก
ใส่
พี่ เห็นว่านั่น
โอ้ยสวัสตาบอดเนาะ
เออ
หูก็หนวกตามาตื้ม
พี่เด้อดอกหนึง นั่นละไปมานะน้ำกรดไข่มา ไป
น้ำกลนอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย หนวกกันหนวกโพด แน่นี่สั่นแล้ว อ้วน อ้วน ขอโทษ แน่ เออ อ้วนเฮ้ยตุ๋ยพี่น้องเลย ก็พอดีแท้เตี้ย
ใช่
นี่นี่นี่เห็ดกอแดง นี่นี่
โอ้
นั่นละ เออ พอได้บายเย็นวะโคกนี่ ได้พอใจ
ไปง่ายอยู่พร้อม
เอออย่าว่าข้อแตกว่าไปน้ำกันน้ำกันอยู่ เออนี่มันพอแห้งว่าไปน้ำกันไปน้ำกันยังว่าอยู่
โอ้ยคนหูว่าดีเนาะ
เนี่ย อ่าน
โอ้คือดอกงามแถวนี้
นั่นแล้ว เอาขาคือเบา
โอ้เครื่องมือหันละ
เออเอาขันไป ได้ ได้ เฮ้ย
โอ้ยเนาะจัวคนหูหนวกนะ พวกเอาคันเอิ้นบ่ได้ยินน่ะนะ
เพื่อน
เออเนาะ
เพื่อนสู่คักเพิ่นได้เฮ็ด
เออ
ว่าหาเพิ่นว่าพ่อเฮ็ดนั่นยาย
โอ้
นั่น โอ้
เพิ่นยังบุญยังคุณ
เออ
มากับลูกกับหลาน
เพิ่นหรอก
ไปกับผู้อื่นเขาบ่เอิ้น
ไป
แล้วแต่สิได้อยู่แล้วนี่
เออ ยาย นั่นแหม่คือตาย เห็นบ่นั่น เออนั่นละเฮ็ดแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยดอกงามเถอะเนาะบัดนี้
ท่านแล้วพ่อจับได้บายก็คงนั่นอยู่เด้เนาะ
ใครอยู่
เออไปรอมึงอีกบาท
เออเจ้าของหาบ่เห็น
มาเด้อพี่น้องเลยพ่อยายหูมาเก็บเห็ดมื้อนี้ อีฟ้าวไปใส่ เออ นั่นไข่หนึ่ง พุ่นไข่หนึ่งนั่นไข่หนึ่ง เออนั่นละ พุ่นพุ่นโอ้สองดอกพุ่นสามดอกโอ้สี่ดอกพุ่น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 ได้
สิหลายแท้
เอาเออฟาดข่อยทำซ่าทำเสียมัน
อยู่ไส
นั่นน่ะพุ่นเห็ด
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่นแหม่
โอ้ยเนาะ
เออน่ะเห็ดเพิงได้น่ะ นี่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  เห็นปะนี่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  เห็นปะนั่นน่ะ เออนั่นละ
ใส่ละบัดนี้
ฮะ
โอ้นี่นึง
เออนั่นละสามดอกนั่น
โอ้ย
มีอีกบ่หามึงอีก ไปเอาเบิ่งเรื่อยๆบาดนี้ พอได้บายอยู่เด้ยาย
ที่ใช้ละบัดนี้
อุ้ยประท่านได้พอเฮ้ย โอ้ย นี่ เฮ้ยพี่น้อง ต้นนี่ยังโวยน้องนะดอกงามงามต้น นี่พี่น้องครับกำลังเกิดครับดูดินกันมากครับพี่น้องเอ้ย
เขาอีปุ๋ยเลย
พูดน้ำก้น
น้ำก้น
นี่กำลังโผล่ขึ้นมา
โอ้ย
โอ้ย
บ่เห็น
เป็นไงยาย
แนวเดียวกันบ่
แม่น โอ้ย โอ้ดอกงามครับ งามคักดอกนี่
งามบ่
เฮ็ดเพิง
งามคือพูดพอเด้อสิ
โอ้ย พี่น้องเลย
เฮ็ด
ที่เต็มตาแล้ว
โซ่นะ
ลงไป
มันน่ะจะบ่เปื่อยหมดเลย
พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ เห็ดปวกกำลังโผล่ครับพี่น้อง นี่ดอกหนึง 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 นี่มันเขียวขาดพี่น้อง เพิ่นเอาบ่หมด เพิ่นเอาบ่หมด
ดอกเดียว
สูบลบอยู่มาเบิ่ง
ไหน
ในป่านี่เขาก็โผล่ขึ้นมา
ใส่ศพหลบ
นี่ นี่มันเขียวขาดตุ่มมะกรูดอยู่
สองดอกนี่
พี่
ก็ดอกน้อยแท้
เอาดีแล้วล่ะมันพอ
โอ้ย
มันเอาบ่หมด
ขี้เก่าเพิ่น
นี่ดีดอกหนึ่ง
เฮ้ย
นี่ งาน เออ นี่ดอกหนึ่ง
ขี้เก่าเพิ่น
ขี้เก่าเพิ่น เห็นเนาะ
หน่อยได้หน่อยดีสิเนาะ
ไปมาเบิ่งเห็ดละโงกกันนะ
ก็เหออยู่เด้
โอ้ย
สูงๆคือเจ้าของ
ลุงน้องว่าเณรน้อยสามองค์พอนะลุงน้องว่า
เอา
คือเพิ่นว่าเป็นตะเล็ดตัว
หมู่หนึ่งครับหลงโคกครับพี่น้อง
คนถ่ายอยู่คน
ไปหาเอาเกินพี่น้องเลยหลงโคก
เพิ่นมาแต่สารคาม
นั่นนี่กำลังนำหาหมู่หลงโคกครับ แม่น้องไอ้กับยายหูกับยายนางครับพี่น้อง หลงไปทางใดบู๊โทรหาไปทางโรงเรียนตาเสียวนะพี่น้องเลย
หนึ่งก็บ่ได้ยินเนาะ
เห็นพากันหมุนมาหยังทางพี่ก็ยังห้องน้ำอยู่ ตาย
เอ้
เอ้ย
รถ
เลี้ยวได้บ่ลุง เอ้ย
เอิ้นอยู่ปานใดก็เออแห่งดักไปหนา
เอิ้นนี่มันบ่ำอยู่
โอ้ยตัวหลงของนี่บ่ได้ตัวม่วนปานนั้นเด้อล่ะ
ม่วนแล้วผู้เจ้าอ่ะ ข่อยบ่ได้ม่วนนำเจ้าเด้
พ่อใหญ่น้อง
นางนาพุ่น
มาทางพี่ทางพี่ทางใดทางพี่
ไปนั่งนายาย พี่น้องใส่มาเบิ่งกันหน่อยครับ
มาปุ๋ย
โอ้บ่ได้เห็ดปวก
เสียงมันห้องเช้าๆกันอยู่
นี่บ่
ขาวที่หน่อย
ใส่คือว่าผู้บ่าวเอาเห็ดฝาก
นั่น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 
เนี่ย โอ้เห็ดปวกน้อยกับเห็ดปวกใหญ่
ทั้งหน่อยทั้งใหญ่ใหญ่ดอกนึง
บ่ที่ยามมากโคนี่ปัญญาสิเฮ็ดบัดนะ
ปวกน้อย
ขาหน่อย
ใหญ่ ตามบ้านเราก็เลยเอาให้
โอ้ยได้มีแต่รุ่นผี
ของใหญ่ข้ามหมากใหญ่พี่น้อง
ได้ฮอดก้อยครับ
ได้ฮอดก้อยโอ้ถาม
นี่บ่ได้บ่เฮ็ดปวกว่าเจ้า
คือบ่ได้คืออันเห็ดปวก
แม่นเด้
ฮะ
ปวก
บ่ได้
เอาพัญญาสามคือได้
เอายาสามละพ่อเนาะเราก็ได้
พัญญาสามคือได้
เอา มันคนละคนแหม่
เจ้
ฟังอยู่ยืนฟังอยู่ที่ซั่นเด้
บ่เราได้
เฮ็ดปวกเงี้ยยังดอกงามกว่าเด้
เห็นอยู่บ่เราได้เห็ดปวกแดงเด้
ว่ามันเพิ่น
โอ้ผู้บ่าวเอาให้
ว่ามันเพิ่นไปลักออกกันจะได้โคกยังเห็นว่าเห็นกันเนี่ยมันเรียน
ไปคือว่าได้เห็ดปวก
ต้นเอิ้นนั่นข่อยน้ำน้ำมันสิย่านเนาะ
ดอกนี่แหละ
โอ้โชคดีต่อเนาะ
เอางามนี่ขายังขางาม
ฮะ
ขางาม
คือว่าหมานคือกูทุกคนครับพี่น้อง
มาอยู่ตรงนี้เต็มตาอยู่
ได้หอดเน้นหน่อย
หอดเน้น
ได้หอดเน้นหน่อยเน้นหน่อยสามองค์
เออได้หลวงพ่อกี่ม่อน
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ที่รักพานกาออกมาไป โอ้ยไม่ต้องไปถาเล่าดอก
ไว้นี่ละวันมื้อฮื้อที่ภาพหัวเพิ่นมาให้ดอก
เออมาหากระโดดเตี้ยเอาสิว่าพ่อได้อยู่ได้กินครับพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอีสานบางหน่อยเด้อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีครบสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ